วัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้นะครับมาพบกับรายการจองนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะพี่ๆเห็นในชื่อคลิปมาแล้วนะเป็นรุ่นเอราวัณพันล้านนะครับของหลวงปู่จื่อนะครับนะวัดเขาตะเงาะนะครับวันนี้มาเป็นเสมานะตามคำเรียกร้องนะครับพี่ๆ หาเสมากันอยู่ใช่ไหมครับนะฮะเสมาอยู่ไม่ได้เล่นเสมามานานมากแล้วนะพี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูเสมากันนะทุกรุ่นที่คัดมานะครับถือว่าเป็น รุ่นที่สวยนะครับค่อนข้างสวยเลยแล้วก็นะครับเป็นที่นิยมณเวลานะนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันพี่หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่นะครับรายการที่1เลยแล้วกันครับนะ รายการที่1ครับมาลุยกันพี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยนะ ครับ มาชมกันพี่รายการที่1นะครับ รายการที่1ครับ เปิดมาฮะ นี่ฮะ สวยมากพี่นี่ฮะ ดูครับชื่อรุ่นก็สวยเลยพี่นะเอราวัณพันล้านนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข50นะครับนะจะเป็นเซอร์ไพรส์ลงยานะครับคล้ายๆกับรุ่น ที่ผ่านมานะพี่นะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข50นะครับรายการที่1นะครับ นี่ฮะองค์ละ250บาทพี่นะครับองค์ละ250บาทนะครับ นะฮะ คู่ละ คู่ได้คู่ละได้คู่ละ400ได้คู่ละ450พี่นะครับได้คู่ละ450เนาะ เอางี้ป่ะจัดไปพี่ถ้าองค์ธรรมดานะครับนะผมให้คู่ละ400พิเศษให้แล้วกันเนาะพี่เนาะสำหรับเช้านี้เนาะ รายการที่2ครับมาลุยกันต่อพี่ชัยนะฮะ นะครับรายการที่2เปิดมาฮะ โอ้โหเลข code number หมายเลข2ครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลข2ครับพี่นี่ฮะ โอ้โหเลขสวยเลยครับนี่รายการที่2นะพี่นะราคาเท่ากันพี่นะองค์ละ250บาทนะครับคู่ละ400นะพี่นะเนี่ยองค์ที่2นะครับมาดูกันต่อพี่องค์ที่3ครับนะฮะเป็นรายการเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมพี่นะมีงานนักกลาดงานลงยาให้นะครับนะเหมือนกับรุ่นที่แล้วพี่รายการจองเหมือนกันนะครับรายการจองนะครับมาฮะ รายการที่3ครับพี่ รายการที่3เปิดมาครับโอ้โห นี่ครับ เลข code number หมายเลข9ครับงานสอดไส้ครับพี่ นี่ครับโอ้โหเฮ้ย พี่ นะครับโอ้โห สอดไส้นี่ครับเลข9ด้วยฮะ สุดจัดครับพี่นะครับ โอ้โห นะพี่ ได้เซอร์ไพรส์ไม่พอนะครับได้เลข code number หมายเลข9อีกพี่ นี่ฮะบอกเลยว่าที่สุดจริงๆครับ นะฮะที่สุดเลยพี่นะได้งานสอดไส้เหมือนเหรียญ10นะพี่นะครับโอ้โหนะครับ สอดไส้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เลข9ไม่พอพี่รายการนี้ผมขอที่400บาทนะครับ ขอที่400บาทพี่นะ รายการนี้น่าท็อปสุดแล้วพี่นะ รายการสอดไส้และเลข9อ่ะพี่ คือที่สุดแล้วนะครับคือที่สุดนะจริงๆนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับนะ รายการที่4ครับเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เลข4เลข code number หมายเลข4 80 45ครับ นี่ฮะรายการที่4เลข code number หมายเลข45นี่ฮะพี่ดูช้างครับเอราวัณนะ เอราวัณพันล้านครับนี่ฮะรายการที่4นะครับ250บาทนะครับต่อมาฮะรายการที่5ครับพี่ รายการที่5นะครับเปิดออกมาครับ ลุ้นพร้อมๆกันพี่ ลุ้นพร้อมๆกันครับภาพโอ้โห รายการที่5โอ้โห รายการที่5ครับได้ลงยาพี่โอ้โหพี่ดูเลขโค้ดนะฮะ พี่ดูเลข code number ครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข1ครับ นี่ฮะ โอ้โห มาที่เราหมดแล้วมั้งพี่ผมว่า นะผมว่ามาธุระหมดแล้วครับมาที่เราหมดแล้วพี่นี่ครับ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลข1ด้วยนะครับผมขอที่350บาทนะครับลงยาเต็มสูบนะครับนาลงยาช้างลงยาพื้นลงยาขอบลงยาโบพี่นะครับส350บาทพอพี่รายการที่5ครับ นะฮะเดือดเดือดเลยพี่โอ้โหมาทุกรายการเลยครับนะ เดือดเลยครับพี่นะครับ รายการที่6ครับมาลุยกันต่อพี่นะครับนะดุเดือดกันเลยนะพี่เนาะดุเดือดกันเลยครับพี่5รายการแรกนะครับ สุดจัดนะครับนะได้การเซอร์ไพรส์ได้การเลขสวยกันด้วยนะครับ รายการนี้มาเปิดกันต่อพี่รายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมาพี่ ฮึ ได้ครับเลขธรรมดานะฮะ ไม่ลงยาเลข9อย่างเงี้ยพี่ โอ้โหครับพี่นะฮะ โอ้โหพี่ๆครับ สุดจัดครับ สุดจัดครับพี่ๆครับเลข9มาที่เราเยอะฮะ โอ้โหนะครับดูดิ สุดจัดครับ รายการนี้เอาไป350บาทนะครับ เลข9ตัวเดียวพี่350บาทนะฮะผมจัดให้นะครับ งามๆพี่นะรายการที่6นะครับ ต่อมาครับลุยกันต่อพี่รายการที่7ครับ รายการที่7ครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่7พี่เปิดออกมาพี่เลข code number หมายเลข26ครับ เลข code number หมายเลข26พี่รายการนี้เอาไปพี่250บาทนะครับ250บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8เรามาลุยกันต่อครับรายการที่8นะฮะ รายการที่8เปิดขึ้นมาครับ เลข code number หมายเลข27ครับ โอ้โหเลข code number หมายเลข27ครับนะฮะเมื่อกี้26นี่27พี่โอ้โห นี่ฮะ250 บาทครับพี่ นี่ครับ250 บาทยกคู่400พี่นะฮะรายการธรรมดานะ เราลุยกันต่อพี่รายการต่อไปคือรายการที่9ครับโอ้โหพี่นะฮะถือว่า EP นี้ดุเดือดกันเลยทีเดียวครับ มาลุยกันพี่นะครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาเงี้ยๆมาครับลุ้นปุ๊บโอ้โหสอดไส้ยังไม่ออกฮะรายการที่เลข code number หมายเลข70ครับเลข code number หมายเลข70ครับพี่นี่ฮะ250 บาทครับพี่ชายรายการที่9นี่ครับ นี่ฮะ สวยๆพี่นะสวยๆเลยนะครับต่อมาฮะรายการที่10พี่นะไม่ได้ลุยเสมามานานเลยพี่นะไม่ได้เล่นเสมามานานเลยพี่นะครับวัน EP นี้ได้เล่นกันแล้วเนาะมาฮะรายการที่10เรามาเปิดกันพี่เงี้ยเงี้ยมาดูครับโอ้โห ดูข้างหน้าพี่ข้างหน้าเป็นไงพี่โอ้โหยังครับลงยายังไม่ออกฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข44ครับรายการนี้ไปพี่250 บาทครับรายการที่10นะครับนะ รายการที่11นะครับมาดูกันต่อครับพี่ๆนะฮะ รายการที่11ครับ รายการที่11ครับมาเปิดกันต่อฮะ รายการที่11เปิดมาข้างหน้าเป็นไงพี่ปุ๊บโอ้โหเลข code number มาเลข62ครับนะฮะลงยาไม่มาพี่ลงยาสอดไส้ไม่มาพี่รายการนี้250 บาทครับจัดไปพี่นะครับรายการที่11นะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่12ครับ นะครับรายการที่12ครับเปิดออกมาครับพี่จ๋า รายการที่12เปิดมาโอ้โห สอดไส้มาแล้วพี่ มาลุ้นนี่ครับ มาลุ้นเลข code number ครับ ปึ๊บ เลข code number หมายเลข1ครับ เฮ้ย เลขสวยจะมานี่หมดเลยไม่ได้นะนี่ฮะ เลขสวยมานี่หมดเลยพี่เลข code number หมายเลข1ครับนะ400 บาทพี่400 บาทครับโอ้โหพี่ เดือดเลยครับเดือดเลยอย่างนี้พี่เช้านี้เดือดกันเลยครับ โอ้โหใครทันใครได้นะพี่เนาะใครทันใครได้ใครไม่ได้ขอโทษด้วยพี่นะครับ ต่อมารายการที่13มาเปิดดูพี่ โอ้โห สอดไส้มาอีกครับ สอดไส้มาอีกครับพี่มาดูเลข code number ครับ เลข code number หมายเลข3ครับ โอ้โหพี่ เลข code number หมายเลข3ครับพี่โอ้โหเดือดเลยพี่นะเดือดเลยนะครับนะ โอ้โห นะครับนะรายการนี้นะครับผมขอที่400 บาทนะครับ รายการนี้เอาไปพี่350แล้วกันนะฮะเลข3นะ โอ้โหมาฮะ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการที่14ครับ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับมาดูพี่รายการอะไรปุ๊บโอ้โหไม่ใช่สอดไส้ครับถ้าไม่ใช่สอดไส้เรามาลุ้นลงยากันครับ นะฮะลงยาไหมพี่ปุ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ลงยาฮะ แต่หน้ากากนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมขอดูใบรายการสักครู่ นะครับขอดูใบรายการสักครู่นะครับว่าเป็นหน้ากากอะไรครับ ถ้าเป็นหน้ากากทองคำนะฮะ ถ้าหน้ากากทองคำเนี่ยเซอร์ไพรส์นะมากเลยนะพี่นะ สักครู่นะครับพี่นะ รายการที่14นะครับนะมาดูรายการสักครู่รายการนี้ เฮ้ยหน้ากากอะไรครับพี่ นะครับเดี๋ยวผมต้องลองโทรถามนะครับ ว่าเป็นหน้ากากอะไรนะครับ เดี๋ยวยังไงขอข้ามไว้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับขอข้ามไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจบไลฟ์ผมโทรถามอีกทีนะ เพราะของเรานี่ฮะรายการบนๆเยอะนะพี่ เลข code number หมายเลข2ด้วยนะพี่นะ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นหน้ากากอะไรนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามแป๊บนึงนะพี่นะ โอเคนะขอข้ามไปก่อนนะพี่นะขอข้ามไปก่อนนิดนึงนะมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่15นะครับรายการที่15ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการที่15เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหสอดไส้พี่ สอดไส้ครับเลข code number ครับปิดไว้ก่อนแต่ที่รู้สอดไส้แน่นอนดูเลข code number พี่ครับ เลข code number หมายเลข7ครับโอ้โหพี่1379มาที่เราหมดแล้วพี่จบแล้วครับ คนอื่นจบแล้ว มาที่ไลฟ์เราเลยพี่สวยๆเลยครับนะรายการนี้เอาไปพี่350 บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่350 บาทเท่านั้นพี่บางๆครับทุ่มๆพี่นะโอ้วันนี้ก็มีมาแบ่ง15รายการนะพี่เนาะนะชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้นะพี่นะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ